จั่วหัวเรื่องอย่างนี้ เชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้จักหรอกว่า ขุนทึงคือใคร ไม่ได้ดูหมิ่นถิ่นแคลนสติปัญญาอะไรกันเลย เชื่อว่าหลายท่านไม่รู้จัก แต่ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าหลายท่านรู้จัก ขุนทึงเป็นบุคคลในวรรณคดีล้านช้างครับผม เรื่องราวของขุนทึงตามหนังสือชื่อวรรณคดีไทยอีสาน เรื่องขุนทึง นิพนธ์โดย พระสมณกุลวงศ์ ตรวจชำระโดยนายพิทูลมลิวัน มีเรื่องราวพิลึกพิลั่นดังนี้ครับ ขุนเทืองกับนางบุษดี ครองเมืองเชียงเงื้อม เป็นเมืองใหญ่ถึงขนาดที่ว่ามณฑลล้นคนหลายแสนหมื่น ชมชื่นเต้ามาเฝ้าบาทคำ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ขุนเทืองเบื่อเมืองจึงออกประพาสป่า กระทั่งวันหนึ่ง ก็ไปถึงศาลาริมแม่น้ำกว้างใหญ่ เป็นรมณียสถานอันงดงามยิ่งนัก ขุนเทืองจึงเข้าพักในศาลาหลังนั้น ครั้นยามราตรีเท้าท่านก็ฝันหลากหลาย ดังบทกลอนที่ว่า ฝันว่านาคเรศร้าย ตีน้ำฟาดฟอง คลืนคลืนก้อง ฟองฟาดในสะเล ครั้นดังภูผาเพ แผ่นดินทลายม้าง อันหนึ่งฝันเห็นงูล่วงขึ้น มาลอดศาลา เถิงราชา กอดเอากุมเกล้า พันธนังเข้า ทั้งสองรักรูปกันแล้ว คือดังไหมเส้นน้อย พันเกี้ยวกล่อมคำนั่นแล้ว ครั้นรุ่งเช้า จอมคนแห่งเชียงเงื้อม ก็พบสาวอ่อนน้อยนารีนางหนึ่ง คนต่างคนรักใคร่ชอบพอกัน ได้เสียเป็นเมียผัวแก่กัน นางผู้นี้เป็นนางนาค นางพาขุนเทืองไปอยู่เมืองนาค ทั้งสองต่างหลงไหลมัวเมาในเพศรสระหว่างกันและกัน จนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่นางนาคมีภารกิจที่สำคัญต่อชาวโลกอย่างหนึ่ง นั่นคือการต้องตีฟองคะนองน้ำให้กลายเป็นฝนตกลงสู่โลก หากนางละเลย โลกจะแห้งแล้ง สัตว์และพืชจะตาย ผู้คนก็จะเดือดร้อน นางนาคมัวเมาอยู่แต่ในกามกับมนุษย์หนุ่มนามว่าขุนเทือง นางก็ใช้แต่นาคบริวารไปเล่นน้ำฟาดฟอง ให้ฟัดเหลี่ยมผาตกลงมาเป็นฝน แต่นาคผู้น้อยเหล่านี้มีฤทธิ์น้อย ฝนเลยตกกระปิบกระปอย ในที่สุด นางจำต้องผละจากยอดชู้คู่ชมชั่วคราว เพื่อมาทำหน้าที่ ก่อนออกมาจากระโหฐานที่ลับส่วนตน นางสั่งขุนเทืองให้อยู่แต่ในผ้ากั้น อย่าเปิดออกมาดูเด็ดขาด ดังกลอนที่ว่า ยังมีอากาศกว้าง น้ำใหญ่คงคา เทิงวิมาน เหลี่ยมเสาสู่สุเมรุกว้าง ชื่อว่าอโนมาน้ำ หนองแส แสนย่าน เป็นแม่น้ำ ทั้งห้าอยู่สูง พุนแล้ว นางและนาคผู้นาคเมียทั้งหลายก็กลายร่างเป็นเพศเดิม เข้าพัวพันรัดกอดกันจนมีกำลังมหาศาล นาคตั้งหมื่นเข้าฟาดน้ำ น้ำก็กลายเป็นคลื่นทางโถมเข้าฟาดฝั่งมหาสุเมรุมาตร กลายเป็นฝนหาใหญ่ตกลงมายังโลกมนุษย์ ขุนเทืองได้ยินเสียงคลืนคลืนกึกก้อง ก็ทนอยู่ไม่ได้ จึงเปิดผ้ากั้นออกมาดู ดังบทกลอนที่ว่า ก็จึงเห็นสีแก้ว นางพญาเล่นม่วน อันนั้นกัลยาแก้ว เมียขวัญนางนาฏ เกี้ยวกอดฟัน พันมั่วนาคชายแท้นอ บุญครานเท้า เล็งเห็นยินหน่าย กูนี้มาว่าชมอยู่ซ้อน ฝูงร้ายเงือกงูแท้นอ ขุนเทืองเกิดความเบื่อหน่ายก็คิดจะกลับเมืองเชียงเงื้อม นางนาคอ้อนวอนอย่างไรก็ไม่ฟัง สุดท้ายนางจึงสำรอกเอาลูกออกมา แล้วเอาใบตองทึงมาห่อ เด็กน้อยคนนั้นเลยได้ชื่อว่าขุนทึง หากเล่าสืบไปก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าจากวรรณคดีไปเสียแล้ว กล้อมแกล้มสรุปความเอาว่า ต่อมาขุนทึงก็ได้สืบเมืองแทนพ่อ แล้วไปสร้างเมืองศรีสัตนาคขึ้น อยู่ครองเมืองไม่นานก็ออกประพาสป่า ไปได้นางชนีเป็นนางทนาฏน้อย ดอมชู้สู่สม แล้วกำเนิดท้าวอู่แก้วหรือท้าวอำคาสืบเชื้อสืบสายต่อมา เรื่องเล่าเกี่ยวกับขุนทึงคงแพร่หลายทั่วสองฝั่งแม่น้ำโขง แพร่ลามไปถึงกลุ่มน้ำขืนของชาวไทยขืน หรือไทยเขินหรือชาวเชียงตุงด้วย ในตำนานเมืองเชียงตุง ฉบับปริวัติโดยทวีสว่างปัญญางกูล ก็มีกล่าวถึงขุนทึง แต่ก็เขียนเพี้ยนเป็นขุนตึงไว้บ้าง เรื่องขุนตึงทางเชียงตุงก็มีดังนี้ พญามังลายสร้างเมืองเชียงรายแล้ว มีใจอยากประพาสป่า วันหนึ่งพญาผู้ยิ่งใหญ่แห่งล้านนาผู้นี้ ก็รอนแรมไปถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ทรงบ้วนเขระเหนือก้อนผา นางหมีดำตัวหนึ่งมาเลียกินน้ำลายเลยตั้งท้อง ต่อมาไม่นานก็ให้กำเนิดบุตรคนหนึ่ง ต่อมาบุตรคนนี้ออกไปตามหาพ่อก็คือพญามังลาย พญาเจ้าก็ถามว่าเองเป็นลูกใคร กุมารผู้นี้เล่าว่า ตนเป็นลูกแม่หมีดำที่ได้กินน้ำลายของพญา พญาเจ้าก็ยอมรับว่าเป็นลูก แล้วประทานชื่อให้ว่าขุนตึง ขุนตึงอยู่กับพ่อไม่นานก็กลับไปเยี่ยมแม่ แต่ระหว่างทางได้ไปพบนางนาคมาลี ซึ่งเป็นผีเสื้อน้ำ ได้เสียเป็นเมียผัวแก่กัน อยู่มาไม่นาน นางนาคมาลีก็ลาผัวไปเล่นน้ำ ขุนตึงได้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเมีย ก็เบื่อหน่ายจึงตีจาก นางนาคก็เอาลูกในท้องออกมาให้ขุนตึงเอาไปเลี้ยง ชื่อว่าขุนตึงอีกเหมือนกัน เราจะไม่วิเคราะห์วิจารณ์อะไรตรงนี้นะครับ แต่อยากตั้งข้อสังเกตว่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับคนสมสู่กับสัตว์หรือว่าผีสาง มีเกร่อไปทั่วแทบทุกหัวระแหง หากพิจารณากันตามปรากฏการณ์จริงๆ บนโลกทางกายภาพนี้ เรื่องราวเช่นนี้ อาจจะบอกถึงร่องรอยอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความรักข้ามพรมแดน หรือการแต่งงานข้ามเผ่าไม่มากก็น้อย หากจะวิเคราะห์กันเป็นจริงเป็นจังแล้ว คงต้องลากทฤษฎีทางมนุษยวิทยา สังคมวิทยามาว่ากันอีกเยอะ ผู้เล่าเกรงว่ามันอาจจะออกนอกกรอบของเรื่องเล่าจากดงลึกมากเกินไป จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ตานี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดงลึกบ้าง การสมสู่ระหว่างคนกับผีก็เกิดกับตัวพ่อเฒ่าเล่าแสงเหมือนกัน พ่อเฒ่าเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมาตอนที่แกยังหนุ่มยังแน่นอยู่มาก อายุประมาณ20เศษเล็กน้อย จะเศษสักเท่าไหร่ผมก็ลืมถาม คาดเดาเอาว่าคงก่อน26 เพราะแกแต่งงานเมื่ออายุเท่านั้น บวกลบตัวเลขได้ผลลัพธ์ออกมาว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นราวปีพ.ศ. 2467 หลังจากทางรถไฟทะลุอุโมงค์ขุนตาลมาเพียง3ปีเท่านั้นเอง ครั้งกระนั้นแถบถิ่นตอนใต้ของตัวเมืองเชียงใหม่ ยังเป็นบ้านป่าเมืองดงกันอยู่มาก พ่อเฒ่าเล่าว่า น้ำมันก๊าซก็ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ค่ำคืนก็อาศัยแสงไฟจากกองฟืน ตะเกียงขี้ยา หรือขี้ไต้นั่นเอง หรือตะเกียงน้ำมันงากันเท่านั้น มืดลงหน่อย คะเนว่าสัก2 ทุ่ม คนก็เข้านอนกันหมดแล้ว หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจะมืดมิด เหลือแต่แสงจากกองไฟที่ก่อทิ้งไว้ตามคอกควาย หรือลานบ้านเท่านั้นเอง พ่อเฒ่าเล่าว่า ปีนั้นแกเพิ่งได้ปืนมาใหม่ๆ กำลังเห่อ แกเลยเข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง แกได้ข่าวมาว่าที่ดอยขุนน้ำแม่แจ่ม มีหมูเขี้ยวตันตัวหนึ่ง แกก็ให้แม่โขลกผักสดๆ ยัดใส่กระบอกไผ่ไปทันที เสริมนิดนึงนะครับ ผักสดๆที่พ่อเฒ่าเล่าว่าโขลกใส่กระบอกไผ่ คงหมายถึงอาหารหมักดองพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่เรียกว่าน้ำผัก ทำจากผักกาดตามหัวไร่ปลายนา ปิดใบแก่ๆ มาโขลกให้ละเอียดแล้วหมักกับเกลือ และน้ำแช่ข้าว ซึ่งเรียกว่าน้ำข้าวมวก สัก 2-3 วันจะกลายเป็นผักดองรสเปรี้ยว คนสมัยก่อนใช้เป็นเสบียงสำรองเวลาเดินทางไกล ได้น้ำผัก พริกแห้ง เกลือ และข้าวสารยัดย่ามครบครัน พ่อเฒ่าเล่าว่า เดินตัดลัดดงแถบเทือกถนนธงชัยไปสู่เป้าหมาย ตามมาอยู่หลายวัน กระทั่งวันหนึ่ง แกกับมันก็เจอหน้ากันอย่างจัง มันเป็นหมูโทนตัวมหึมา ลำตัวสีเทาๆ มีขนดำปกคลุมมองเหมือนหมี เขี้ยวงาหรือเขี้ยวงงที่โผล่พ้นปากยาวเกือบคืบ เป็นสีเหลืองปนน้ำตาล มองเห็นได้ชัดในแสงสลัวส่องลอดหลังคาใบไม้ มันกำลังคุ้ยกินรากไม้อยู่ จู่ๆ เจอกันจังหน้าอย่างนั้น พรานใหม่ผู้เพิ่งเป็นเดี่ยวได้ไม่นานก็ทำอะไรไม่ถูก หมูเองก็เหมือนงงงันคาดไม่ถึงเหมือนกัน พอแกรู้ตัว มันก็ไหวตัว แทนที่มันจะหันตัววิ่งหนี มันกลับแล่นพรวดเข้ามา แกเองก็ไม่ทันเหนี่ยวไกปืนด้วยซ้ำ มันก็เข้ามาถึงตัวเสร็จแล้ว มันเสยอีพอลอยข้ามหลังหล่นตุก จุกปอจะตาย พ่อเฒ่าไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่เป็นอะไร มีแต่กางเกงฉีกไปเป็นคืบ มันพลิกกลับมา อีพ่อนึกว่าคงจะตายแล้ว ก็พอดีมีเสียงเอะอะร้องห้าม หมูมันมุกออกซ้ายหายไป พ่อเฒ่าไม่ทันได้ยิงมันเลยเหรอ ไม่ทัน ป่ามันมืดลงทันตา มันมืดลงเหมือนต้องคึด แปลว่าอาเพศนะครับในที่นี้ มีเสียงฝนเสียงลม เสียงเหมือนช้างหักไม้โผงผางดังใกล้มา เสียงเหมือนผีโหงผีหายกทัพมานั่นแหละไอ้หลาน แล้วเสียงที่ว่ามันมีเสียงเอะอะร้องห้ามหมูแล้วครับ ข้าก็ลืมไปแล้ว มานึกได้เมื่อมันออกมายืนต่อหน้า ตอนแรกไม่รู้ว่าผีมันงาม งามแท้ๆ งามไม่เคยพบเคยเห็น มันเหน็บดอกเอื้องสีเหลือง เกล้าผมเป็นช่อเป็นชั้น ใส่ซิ่นใส่ผ้าอย่างผู้หญิงบ้านเรานี่แหละ อีพ่อจะร้องถาม แต่ปากบ่ออกสักคำ มันจุงมืออีพ่อลุกขึ้น แล้วพาไปบ้านมัน แกแล้วว่าบ้านของผู้หญิงคนนั้นงามประหลาด เป็นเรือนไม้หลังกว้างใหญ่ แต่ไม่มีคนอยู่เลย หลังจากนั้นแกกับผู้หญิงประหลาดคนนั้น ก็ได้เสียเป็นเมียผัวกัน คลุกอยู่ด้วยกันไม่รู้วันรู้คืน แกเองจำไม่ได้ว่าผ่านวันผ่านคืนมาสักเท่าไหร่ จำได้แต่ว่ามีความสุขมาก สุขดำลึกลื้มเลื่อนลอย เคลิบเคลิ้ม เมื่อถึงมื้อข้าว ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป กลับมาอีกครั้งก็มีกล้วยน้ำผึ้ง และสารพัดของกินดิบโดยไม่ผ่านไฟ มันเหมือนคำคนเทาวานั่นแหละไอ้หลาน สุขเหมือนได้ขึ้นเมืองฟ้า พ่อเฒ่าไม่เคยสงสัยเลยเหรอว่าเธอเป็นผี มันเหมือนเราเมายาฟิน บางทีก็รู้ตัว บางทีก็ไม่รู้ อีพ่อก็ไม่คิดไม่อ่านอันใดอีกแล้ว ไม่ถามหาวันหาคืน อันจะห่วงทางหลังก็หลงลืมไปหมด ทีนี้คนทางบ้านก็เสาะหากันใหญ่ อันนี้เขาเล่าภายหลัง เขาว่าอีพ่อหายไปเป็นเดือน หาทางใดก็ไม่พบ เขาเอาผีมาลง ผีบอกว่าอีพ่ออยู่ในที่ลี้ลับบังตา ถ้าหมดกรรมก็จะกลับมาเอง แกเล่าว่า อยู่มาวันหนึ่ง แกสะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยมีคนมาปลุก พอลุกขึ้นก็มองเห็นพระธุดงค์ลอยอยู่ในดวงไฟ พระท่านชี้ให้แกดูคนที่นอนร่วม พอแกเหลียวดูเท่านั้นเองก็สะดุ้งตกใจ โดยว่าร่างที่นอนด้วยไม่ใช่คนแต่เป็นงู ส่วนเรือนหลังใหญ่ที่เสวยสุขราวทิพยมานมาตลอด ก็กลายเป็นถ้ำหินเฉียบชื้น แกเลยหลุดจากอำนาจครอบงำของผีสางตนนั้น นับตั้งแต่บัดนั้นนึกอเนจอนาถใจว่าเสียแรงที่เป็นพรานหนุ่มเล่าลืออื้ออึง กลับมาเสียท่าเพราะเป็นผัวผีไปเสียแล้ว พ่อเฒ่าหรือพรานหนุ่มในตอนนั้นเลยผละจากผีงูตัวนั้น ส่วนมันเมื่อตื่นขึ้นก็มาแปลงร่างเป็นสาวสวยคนเดิม นางทั้งกราบทั้งไหว้มาให้แกจาก พ่อเฒ่าก็ไม่ยอม นางกอดขาไว้ แล้วลุกขึ้นมากอดคอน้าวร่างลงนอน แกก็เกิดอาการอาลัยอาวรณ์รสรักขึ้นมา จนใจเกือบอ่อน ก็พอดีที่กับพระธุดงค์ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง จากนั้นแกก็จำอะไรไม่ได้ มีคนอื่นมาเล่าให้แกฟังว่า พบแกนอนอยู่ใต้ริมไม้ริมทาง ที่จะออกไปสู่หมู่บ้านข้างนอก ตัวเหลืองเหมือนกล้วยสุก ผอมจนจะยกใส่บ่าได้ ทีแรกเขาไม่รู้จัก แต่จำปืนกับย่ามได้ เขาเลยหามกลับมาดงลึก หลังจากนั้นเป็นไงอีกพ่อเฒ่า เขาว่าอีพ่อนอนอยู่เกือบปี เพ้อเพ้อคลั่งคลั่ง ปากว่าเป็นคำคน เขาว่าบ่รอดแล้ว แต่ก็อยู่มาเกือบปี อีพ่อก็ลุกได้เดินได้ แล้วพ่อเฒ่าไม่เคยกลับไปหาเธออีกเลยเหรอ พอแล้ว บ่เอาแล้ว หมดกรรมหมดเวรกันไปแล้ว อยู่เมืองคนเราดีกว่า ทุกอย่างอย่างใดก็ยังได้ไหว้ศาสนาพระพุทธเจ้า ไปอยู่เมืองผีถึงสุขถึงบานก็เป็นผี บ่เอา ขออยู่เมืองคนเรานี่แหละ ถ้าหากตายจากเมืองคน ควรได้พบได้ปะกัน ค่อยพบค่อยปะกันแล้วกันตอนนั้น ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์อันแปลกพิสดาร ไม่แพ้ขุนทึงในวรรณคดี ต่างแต่เป็นขุนทึงเมื่อกึ่งพุทธกาลล่วงไปแล้ว อย่าพะวงหลงติดตรงที่จริงไม่จริงนั่นเลยครับ ถือซะว่ามันเป็นประสบการณ์หนึ่งของชีวิตอันหลากหลายนับพันล้านหมื่นล้านชีวิตบนโลกนี้จะดีกว่า สำหรับผม ผมเชื่อว่าแกประสบมาจริงๆ ต่างแต่อาจจะประสบในความป่วยไข้เพ้อฝัน ด้วยจิตประวัติผูกพันอะไรบางอย่าง อาจจะด้วยกลไกของการทำงานของจิตใจใต้สำนึก ในยามจิตสำนึกถูกบดบังก็เป็นได้ พอฟังเรื่องที่แกเล่า ผมนึกไปถึงขุนทึง นึกถึงพ่อพระร่วงวาจาสิทธิ์ นึกถึงร่องรอยเลือนระหว่างคนกับงู คนกับมนุษย์อื่น หรือภูตผีในตำนานหลากหลายของมนุษย์ชาติทั่วโลก ผมเชื่อว่ามันมีจริง มีจริงในโลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก ซึ่งเรายังไม่ค่อยรับรู้อะไรมากนัก โลกของจิตไงครับ และทุกวันนี้ ขณะนี้ ปัจจุบันนี้ ผมก็เชื่อว่าความเป็นจริงของขบวนการทางจิตแบบนี้ ก็ยังทำงานอยู่ ยังไม่สูญหายไปไหน กระบวนการการทำงานของจิตเป็นเรื่องที่ซับซ้อน อย่างอ่อนๆ อย่างผิวเผินที่สุดก็คือความฝันไงครับ มนุษย์แทบทุกชาติเกลียดการกลัวงู แต่มนุษย์แทบทุกคนก็ฝันเห็นถึงงู งูอาจเป็นประสบการณ์ทางจิต ที่ฝังแฝงลึกล้ำอยู่ในใจคนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นได้ งูภูตผีอมนุษย์ อาจเป็นตัวแทนของอะไรสักอย่างในใจคนก็เป็นได้ พาเตลิดออกนอกดงลึกมาไกลแล้ว กลับกันดีกว่าครับ พ่อเฒ่ายังรอเราอยู่